ครีมบำรุงผิวสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งขาดน้ำ มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิดที่นอกจากจะช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้ว ยังช่วยปลอบประโลมผิวอีกด้วยผู้ใช้ส่วนใหญ่รีวิวเอาไว้ว่าเนื้อครีมมีความเข้มข้น แต่ก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ช่วยแก้ปัญหาผิวแห้งกร้านได้อย่างเห็นผล ใช้ได้ทั้งใบหน้าลำคอและลำตัวเนื้อครีมมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายขณะที่ใช้อีกด้วย หลายคนยังยกให้เป็นครีมที่ควรมีติดตัวเวลาไปเมืองหนาว ครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของ white lily และ tomato ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด จึงช่วยลดความเสื่อมโทรมและโรยราของผิว คืนความสดใสและกระตุ้นให้ผิวเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกผิวมีความหมองคล้ำ จากความเห็นของผู้ใช้นั้นต่างก็บอกกันว่าเนื้อครีมมีความเข้มข้น แต่ก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว จึงไม่ทิ้งความมันเยิ้มเอาไว้บนผิวหน้า ใช้แล้วผิวมีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้น และมีความเนียนขึ้นด้วย เจลล้างหน้าที่มีส่วนผสมของอะโลวีราและแตงกวานับเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น สมานการอักเสบและปลอบประโลมผิว ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้ใช้ที่มีสภาพผิวแทบทุกประเภท คนผิวแห้งหรือผิวบอบบางก็ใช้ได้เนื่องจากมีความอ่อนโยนมาก หลายคนต่างก็หลงรักเจลล้างหน้าชนิดนี้ตรงที่ล้างหน้าได้อย่างสะอาด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเกินไปหลังการล้างหน้า เหมาะสำหรับใช้ร่วมกับยารักษาสิวอีกด้วย ครีมทาใต้ตาอดฮิตที่หลายคนหลงรัก มีส่วนผสมของ winter begonia ที่ช่วยลดเลือนทั้งความหมองคล้ำและอาการบวมบริเวณรอบดวงตา ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องตาแพนด้าน่าจะชื่นชอบกันอย่างมาก หลายคนชื่นชอบเนื้อครีมที่มีความเข้มข้นช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวบริเวณรอบดวงตาได้อย่างอ่อนโยน ใช้แล้วไม่รู้สึกแสบตาเนื่องจากไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการระคายเคือง อีกทั้งยังซึมลงสู่ผิวได้เร็วไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะ เจลล้างหน้าที่กวาดความนิยมจากผู้ใช้ทั่วโลก เนื่องจากมีการใช้ส่วนผสมของนีมและเทอร์เมริก ซึ่งช่วยทั้งกำจัดความมันส่วนเกินและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดแล้ว ยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราที่ก่อให้เกิดปัญหาผิวอย่างสิวหรือผื่นได้อย่างดี เนื้อผลิตภัณฑ์เป็นแบบเจลที่มีความอ่อนโยน ล้างออกได้ง่าย แต่ก็ยังรักษาความชุ่มชื้นในผิวได้เป็นอย่างดี จึงไม่ทำให้รู้สึกแห้งตึงมีความอ่อนโยนและทำให้ผิวแสบในขณะที่ล้างอีกด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด